สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกกล่าวกันว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดนะคะที่ถือว่าเป็นผู้ดวงดีดวงเฮงประจำเดือนสิงหาคมปี 2564 นี้ค่ะและจะต้องบอกกันว่าหลักในการพิจารณานะคะสมัยดูจากการโคจรของดวงดาวและก็ใช้ หลักการพิจารณาโดยส่วนตัวของสมัยเองนะคะทั้งหมดทั้งมวลนั้นคัดมาด้วยกัน4ลัคนาราศีค่ะที่ถือว่าเข้าเกณฑ์ดวงดีดวงเฮงประจำเดือนสิงหาคมนี้และเราก็จะไม่ได้มีการจัดอันดับเหมือนเช่นเคยนะคะจะยกมาแล้วก็อธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 15 มีนาคมโดยประมาณค่ะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะว่าทำไมคุณถึงติดโผเป็นหนึ่งใน4ลัคนาราศีที่ถือว่าดวงดีดวงเฮงประจำเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะมีดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวและอย่างที่ทราบกันดีว่าในขณะนี้ดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณอยู่ในเรือนพันธุนะคะตรงนี้ก็ยังหมายถึงการที่มีความมั่นคงในหน้าที่การงานมั่นคงในทรัพย์สินมั่นคงในทรัพย์สมบัติและมีความรักใคร่ปรองดองกันดีในครอบครัวยืนพื้นอยู่แล้วสำหรับชาวลัคนาราศีกุมแต่สิ่งที่พิเศษในเดือนสิงหาคมนี้นะคะดาวพระพุธค่ะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณได้โคจรเข้าสู่เรือนของดาวพระอาทิตย์ในวันที่ 5 สิงหาคมนี้ค่ะและนอกจากนั้นยังทำมุมเล็งกันกับดาวพระพฤหัสซึ่งดาวพระพฤหัสนั้นทับเนื้อทับตัวชาวกุมอยู่นั่นเองนะคะดาวเจ้าเรือนปุตตะเล็งไปยังดาวกระดุมพระเล็งไปยังดาวลาภะแบบนี้การเงินการทองของชาวลัคนาราศีกุมจะมีเกณฑ์ได้มาจากช่องทางใหม่ๆนั่นเองค่ะใครกำลังจะริเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆใครจะทำข้องเกี่ยวกับออนไลน์ใครจะทำการค้าการขายนะคะพยายามเลือกสินค้า ที่มีดีไซน์ดีๆที่มีความสวยความงามนะคะชาวลัคนาราศีกุมถ้าคุณได้ทำอะไรเกี่ยวข้องกับความสวยความงามมันจะไปได้แล้วมันจะ work เลยนะความสวยความงามในที่นี้ขอทำความเข้าใจกันก่อนว่าไม่ได้ให้คุณไปทำเกี่ยวกับครีมหรือคลินิกเสริมความงามหรือขายเสื้อผ้าไม่ใช่นะคะคุณจะขายอาหารก็ได้แต่ตกแต่งผลิตภัณฑ์ของคุณให้มันมีความสวยงามน่าซื้อน่าใช้น่ากินนะคะพยายาม adapt พยายามปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของตัวเองให้มันแลดูสะอาดสะอ้านสวยงามตาประมาณนี้มันก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มันเป็นเคล็ดเล็กๆน้อยๆที่อยากจะบอกกันนะคะและดาวพระ ขออภัยค่ะและดาวพระพุธนะคะที่ได้โคจรมาอยู่ในเรือนของดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิตรงนี้มีเกณฑ์ดีในเรื่องของความรักเข้ามาด้วยค่ะชาวกุมท่านใดที่ยังโสดนะคะหรือว่ากำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์ของใครก็จะมีเกณฑ์ที่จะสานสัมพันธ์ไปได้มีความมั่นคงมีความชัดเจนในความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นคนโสดก็จะได้เจอกับคนที่ถูกใจด้วยเช่นเดียวกันค่ะการเงินการทองเองก็จะมีเกณฑ์ขยับดีขึ้นมีลาภลอยเข้ามามีความโชคดีเกิดขึ้นนะคะในเดือนสิงหาคมนี้คุณจะมีจังหวะดีเพิ่มอีกประการหนึ่งคือดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารได้โคจรมาเจอกันค่ะศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาสองดาวนี้ก็เป็นดาวคู่มิตรใหญ่กันอีกนะคะการเจรจาการดีลงานการติดต่อการประสานงานต่างๆจะราบรื่นมากยิ่งขึ้นส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นมีเสน่ห์ในคำพูดคำจาของตัวเองค่ะจะคุยงานจะดีลงานอะไรมันก็มีเกณฑ์สำเร็จค่ะแต่จะต้องอธิบายก่อนว่าไม่ได้หมายความว่าในวันที่1สิงหาจนถึง31สิงหาคมตรงนี้ทุกวันไม่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นเลยไม่มีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นเลยดีครบทุกวันเลยมันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะคะมันก็อาจจะมีเรื่องจุกจิกเข้ามาบ้างมีปัญหาเข้ามาบ้างคุณก็จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้คลี่คลายลงไปได้นั่นเองค่ะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกุมทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆค่ะเฮงรวยปังกันทั่วหน้าอย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานและอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะ สิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ